สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ
อืม
วันนี้แม่ออมาทำ เจียวน้ำมันหมูจ้า
อืม
เจียวน้ำมันหมูนี่เราต้องหั่นชิ้นบางๆหน่อยใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยนะ
ไม่ต้องใส่มากเลย
แล้วเราต้องเติมน้ำด้วยใช่ไหม
อืม
เติมน้ำไปในน้ำมันก่อน
เติมน้ำไปหน่อยนึงนะคะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดใช่ไหม
อืม
นี่เราก็มีเทคนิคของเราเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละ แต่ก่อนนี้เจียวไม่เคยใส่น้ำเลยไม่รู้เรื่อง
<chuckles>
มันก็ธรรมดาแต่ตอนเนี้ยใส่น้ำไปมันจะดี
อืม
ไม่ติดไม่อะไร นี่ ค่อยๆคนเรื่อยๆนี่ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่ว่า ถ้าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงแบบไหนน่ากินแค่ไหนโอเคนะคะ
อืม อืม
ตำได้เพียงเดี๋ยวตำนี่แหละ
อุ้ยมาก
นี่เป็นไง
อ๋อ
นะใกล้จะสุกแล้ว นะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ไม่
เนี่ยทำกับเตาถ่านนี่ดีอย่างหนึ่ง กากหมูจะหอมน้ำมันก็จะหอมหอมเนี่ยนะ แต่เราต้องหมั่นคนนะอย่าปล่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกระทะแต่นี่ไม่ติดกระทะแล้วเนี่ย เราก็เปลี่ยนกระทะไปรอบนึงนะเพราะว่า กระทะมันเล็กไปเอาให้มันใหญ่กว่าเก่า เราต้องคนไปเรื่อยๆให้มันเหลือง
จะว่าอะไรวะ
นี่ คนไปเรื่อยๆนะคะเนี่ย เราต้องคนไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไหม้
นี่ระวังตกหวาดเสียวว่ะ มานี่บางคนเอง เจ๊ขายไป
อ่ะนี่
อยู่หนึ่ง
เห็นไหม คนไปเรื่อยๆ นี่เราก็ทำหลังบ้านนะ เพราะว่าเราติดเตาถ่าน
โอ้ยยังไม่ได้หยิบของมาเลยนี่หว่า
เหรอ มาเลย
ไม่ได้แบบ ตังค์ ไม่เอาอะไรมาลองด้วยนะ
นี่เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยมะเหลือง เหลืองน่ากินแล้ว ฟ้าก็ร้อง ลมก็แรง วันนี้ ฝนก็ตกเอาเข้าไปเอาเข้าไป
พอแล้วมั้งเลย เนาะ
ฮะ
พอยัง
พอไหมล่ะ
ไม่รู้ยังไม่เดือด
อีกนิดนึงเห็นไหม จะเสร็จแล้วน่ากินน่ากิน
จบคลิป
นี่เสร็จแล้วจ้า เนี่ยเดี๋ยวแตกตักแล้วก็ได้ที่แล้ว
เฮ้ยของไม่ดี ร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรงมือ
หล่อมแล้วมา
มันร้อนมันร้อนเถอะไปดิ
เดี๋ยวนะครับนี่จ้าเสร็จแล้วจ้านี่ดูซะก่อนน่ากินแค่ไหนกากหมู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย <laughs> เนี่ยกากหมูเนี่ยอร่อยมากนะ
เฮ้ยโอนก่อน
สบายดี สวัสดีนะคะ วันนี้แม่ออ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ วันนี้แม่ออมาเจียวกระเทียมค่ะนี่ หอมฉุยเลยค่ะ กระเทียมเจียว หอมน่ากินค่ะนี่
นี่คน
กระเทียมเจียวต้องหมั่นคนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวติดกระทะค่ะ คนเรื่อยๆ
ที่ขวาแล้วมัน
แล้วเวลานั้นเราก็ต้องดูหมั่นดู หมั่นคน จะได้ไม่ไหม้ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย พอเห็นเหลืองๆแล้วก็เอาขึ้นเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าจะเหลืองสวยแค่ไหน เหลืองได้ที่แล้วนะคะ นี่เหลืองได้ที่แล้ว เราก็จัดการ อ้าว
เบนเอาที่ตักมาที่
ตักเลยจ้า นี่จ้า
ไม่ใช่ที่ตักละเอียดเพราะว่า ไอ้นี่มันตักไม่เข้า
เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ นี่เหลืองได้ที่แล้วค่ะ รีบตักเลย นี่นี่นี่ ไม่งั้นไม่เหลืองทอง ไม่กรอบ นี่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  นี่เราก็รีบวักใหญ่เลยนะคะ โอ้โห นี่ ดูใกล้ๆได้เลยจ้ะ เหลืองสวยมาก เหมือนทองเลยนี่ เป็นไง พอเห็นเหลืองอย่างนี้ต้องรีบตักนะคะ ไม่งั้นไหม้จ้า นี่ เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะจ๊ะ อันนี้เราก็มาผึ่งก่อนนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าไปใส่กระปุก ต้องผึ่ง แล้วก็ต้องใส่ตะแกรงรูๆเพื่อให้น้ำมันออก จะได้ไม่แฉะแล้วก็ไม่เปียก กระเทียมเราจะได้กรอบหอมอร่อย นี่ นี่ดูกระชอนเขาซะก่อนนี่ กระชอนรูๆเนี่ย ใส่เข้าไป
หยิบแล้วดิ ไม่ใช่
นี่เดี๋ยวก็อันนี้เราก็คนคนนี่ผึ่งให้มัน หายเปียกน้ำมันนะคะเราผึ่งไว้ก่อน นี่เราก็ใส่ไปอีกเราเจียวเยอะค่ะ นี่ นี่ โอ้โห เป็นไง ดูซะก่อนเหลืองทอง ขอดูหน่อยค่ะหน้าตา สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดติดตามด้วยนะคะเนี่ยกระเทียมเจียวแบบนี้คือหอมอร่อยอย่าปล่อยให้นานนะคะพอเห็นมันเหลืองปุ๊บ คือต้องตักขึ้นเลยนะคะไม่งั้นจะไหม้นะคะจะไม่ได้กระเทียมสวยๆแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ